วัสดีครับ เอื้อยอ้ายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้บ่าวนุรถขุดโคกหนองนาครับ สิพามาเบิ่งการขุดคลองนะครับ ขุดคลองใส่นานี่มันดีจั่งใดครับ นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ปลาเขามีพื้นที่นี่หากินหลายครับนะครับ บ่ว่าสิเป็นนำท้องไฮ่ท้องนา อู้ นะครับ บัดนี้พอยามเวลาน้ำบกครับพี่น้องนะครับ ปลาเขาก็สิลงมาขอนกันอยู่คลองนะครับ อย่ามีแต่ปล่อยหลายนะครับ ปลาต้องกินนำแน่เด้อครับ เพราะว่าฮอดยามเวลาหน้าแล้งนี่คือแบบว่าเขาแออัด แล้วตัวเขาใหญ่ บางครั้งนี่มีอาการแบบน็อกน้ำก็มีนะครับ เขาควรสิกินเขานำนะครับ บริโภคเขานำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเบียดเสียดกันหลายนี่มันกะเฮ็ดให้มันแออัดนะครับเนาะ นะครับ โอเคครับ สำหรับเอื้อยอ้ายผู้ใดยังบ่ได้มีทีมขุดทีมสำรวจออกแบบโคกหนองนานะครับ โทรมาหาบ่าวนุได้ครับ ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายครับ นะครับ สำรวจออกแบบนะครับ เอื้อยมีเงินส่ำนี้สิขุดได้ส่ำใด เอื้อยบ่ทันมีเงินออกแบบให้เอื้อยไว้ได้บ่ ออกได้คือเก่าครับ นะครับ เฮ็ดให้ได้เบิดครับ นะครับ ขอบคุณครับ เอื้อยอ้ายสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมรับฟังบ่าวนุครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ